สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier Copper
สีสัน VNL 2024 วันนี้ค่ะว่าด้วยเรื่องของกำลังใจข้างสนาม แม้ว่าจะแข่งต่างประเทศแบบนี้นะคะ แต่ก็อุ่นใจเหมือนแข่งในบ้านเราตัวช่วยเหรอคะ รอยยิ้มสยามแบบนี้รวมถึงสิ่งนี้ค่ะ เฮ้ เฮ้ We cheer Thailand
สนามมาราคานาซินโยกว้างใหญ่จุผู้ชมได้ถึง 11,800 ที่นั่ง สาวไทยแข่งทั้งที่เรามีกองเชียร์หลักสิบค่ะ แต่ไปไปมามานี้กองเชียร์บราซิลตัวน้อยเทใจมาเชียร์ทีมสาวไทยกันฉ่ำเลยค่ะ มีตัวช่วยด้วยนะ มีป้ายเชียร์ทีมไทย เรามีตัวช่วยค่ะ ป้ายเชียร์ทีมไทยได้มาจากคุณพ่อน้องยูฟ่าโดนพร ฝากสำรองเบอร์ 7 ไปแจกกองเชียร์ ซึ่งก็ได้ผลค่ะ แต่จะให้เข้าถึงก็ต้องลงแรงเป็นผู้นำเชียร์อีกหนึ่งตำแหน่ง และพอเกมเริ่มนะคะ เด็กน้อยเชียร์ทุกแต้ม ชนะก็เฮ แพ้ก็ส่งเสียงให้กำลังใจ แถมนี้เลยค่ะทำป้ายมาเชียร์ทีมไทยด้วย น่ารักมาก ยกตำแหน่งสุดยอดกองเชียร์บราซิลหัวใจไทยให้เลย ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้ายังมีสีสันในสนามให้ชมกันต่อค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper
เบื้องหลังการเต้นฉ่ำของนักวอลเลย์บอลสาวไทยก็มาจากท่านนี้ดีเจสตารี่โลดแล่นอยู่ในวงการมา 20 ปี ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลงเสน่ห์สาวไทย เปิดเพลงบิวให้นักกีฬานี่ค่ะ มี list เพลงไทยเพียบม่วนจอย
I love this team. Yeah, The team before with all the big names like Nootsara, Pleumjit, Wilavan and so on. I knew them very well, and I'm so happy that this is the new generation now and they are also performing really well. I love it. I love it. There are also teams, music is not so important for them and they don't really dance, they stand on the side. But Thai team always, especially, yeah, very happy when they hear Thai music, especially the players on the sideline, the substitution players, they always dance and so on. And everybody loves that, yeah, not only in Thailand, but all the volleyball fans around the world, they love it so much, yeah.
ทั้งกองเชียร์บราซิลหัวใจไทยรวมถึงคุณดีเจที่เปิดเพลงไทยสนุกสนุกช่วยทำให้นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานั้นสนุกสนานแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะพบกับสีสัน VNL 2024 ได้ใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอขอบคุณ